ตอนนี้อยู่ที่เกาะสมุยนะคะไลฟ์จากเกาะสมุยค่ะ ตอนนี้ระหว่างรอ เพื่อนๆเข้ามาดูก็ ดูน้องพิมพ์วิ่งกันไปก่อน
เท่าไหร่คะ
ซ้อมวิ่งอยู่นะคะเธอซ้อมวิ่งอยู่ว่าวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็จะทำลายสถิติตอนนี้วิ่งอยู่ได้17วินาทีวิ่งต่อไป สวัสดีค่ะคนแรกเลยสัตศรีวิมลน้องสัตศรีวิมลที่คำพรชมพูสวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องพิมพ์อยู่ที่เกาะสมุยนะคะอยู่วันนี้มาพักโรงแรมอามารีเกาะสมุยอยู่หาดเฉวงตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดเฉวงระหว่างรอทานข้าวเราก็มาวิ่งเล่นน้องพิมพ์ก็วิ่งเล่นทรายเพราะว่าทรายนุ่มดี จนตัวเลอะเทอะไปหมดแล้ว มีคนบ้านอยู่สมุยด้วยสวัสดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะ
เที่ยวเผื่อทุกคนนี่เขาวิ่งจนเหนื่อยละ น้องพิมพ์ทักทายทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
หันมาบ๊ายบายหน่อยสิลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่หันมาหันมา คานสี่เท้าไปแล้ว นี่หันมาหน่อยแล้ว อ่ะนอนลงไปเลย สวัสดีค่ะ คือเธอนอนลงไปแล้วนะคะทำยังไงดีน้องพิมพ์7 ขวบค่ะสนุกไหมมีคนถามสนุกไหมคะ
มากค่ะ
มากค่ะได้ยินไหมเที่ยวที่ไหนคะเกาะสมุยค่ะเดี๋ยวก็ไม่ให้ดูนะอันนี้คือ
เที่ยวที่ พี่เจี๊ยบค่ะ
ที่พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบเป็นคนพาไปนะคะอยู่หลังก็
พี่เจี๊ยบเป็น คนของโรงแรมอามารีเกาะสมุยนะคะที่มาดูแลเรา
หันไปข้างหลังเลยค่ะ
พยายามจะโชว์พี่เจี๊ยบใช่ไหมไม่เป็นไรพี่เจี๊ยบไม่อยากออกกล้องค่ะ นี่นะคะคุณแม่ให้ดูอันนี้คือหาดเฉวงค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณโรงแรม คือว่าพระอาทิตย์ตกด้านโน้น เดี๋ยวคุณแม่พาไปดูสระว่ายน้ำเอาไหม เดี๋ยว ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็น ส่วนทานอาหารชื่อว่าอามายาฟู้ดแกลเลอรี่เดี๋ยววันนี้เราจะทานกันที่ริมหาดตรงนี้ค่ะเขาจะมีปิ้งย่างเนาะตรงนี้เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นี่โต๊ะนี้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 เลย โอเค ก็ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม อามารีเกาะสมุย ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วเป็นเวลาประมาณ6 โมงกว่าๆใจนุ่มดีค่ะ จะดำไหมก็พรุ่งนี้กะว่าจะเล่นน้ำทั้งวันจะต้องดำแน่ๆเลย เดี๋ยวคุณแม่พาเดินมาดูแค่นี้ก่อน น้องพิมก็มีเพื่อนเล่นค่ะ เป็นพี่เจี๊ยบซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ของโรงแรมที่มาดูแลเราอันนี้ไงเดินมาแล้วเดินมาแล้ว น้องพิมอยู่ไหนอะคะอ๋ออยู่นี่ เดินมาแล้ว เดินไปไหนคะ พี่เจี๊ยบอยู่ข้างหลังตัวสูงสูง ไปไหนคะ ไปไหนคะคุณลูก
ไป
จะไปไหนคะ
ทะเล
เอาไปทะเลก็มาเพิ่งมาจากทะเลไม่ใช่เหรอคะ
ไป จากว่ายน้
คือที่เนี่ยเขา renovate ใหม่ จะเห็นว่า renovate ใหม่นะคะ ห้องอาหารอะไรเงี้ยก็แบบสวยงามแบบเป็นสไตล์ modern หมดเลย สวัสดีค่ะทุกคน
มาดูสระว่ายน้ำกันสิคะเจ๋งมากค่ะ
เจ๋งยังไงคะ หนูได้ลงยังคะ
ไม่ได้ลงค่ะแต่ว่าคิดว่าเจ๋งมาก
คิดว่าเจ๋ง นี่ตัวเลอะใจอย่าเพิ่งลงไปนะ
เรากลับทะเลกันดีกว่าค่ะ
ดูแค่ให้ดูแค่นี้ยังไม่เห็นเลยค่ะ ก็น่าจะสนุกอยู่นะคะ ตรงนี้แบบว่ามีส่วนตื้นส่วนลึก มีน้ำพุอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วตรงจริง ๆ แล้วมีสองโซน อันนี้เรียกว่าโซน beach wing ที่เราพักอยู่ฝั่งโน้นต้องเดินไปทางโน้นอีก ก็มีอีกสระว่ายน้ำหนึ่งอีก ที่นี่มีสองสระค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ป๊าป๊าก็เดินเล่นถ่ายรูปอยู่ คอยตามน้องพิมถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็เข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาไปดูแม้ว่าอาหารมีอะไรบ้างที่เราจะกินวันนี้ค่ะ กลับวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เพิ่งมาถึงวันแรก นี่เขาจะมีจัดโต๊ะไว้ รายการอาหารวันนี้เขาจะเรียกว่า Surf and Turf ครึ่งบกครึ่งน้ำ ก็คือว่าจะเป็นเซตค่ะ 1,500 บาท จะมีทุกอย่างใน ถาดเขาเรียกอะไร ในเรือลำนี้
เรือลำนี้
mix มา mix มา
มีทุกอย่างที่
มีอะไรบ้างคะ มีกุ้งซึ่งเพิ่งขึ้นจากน้ำมาเมื่อกี้เลยน้องพริม เมื่อกี้เพิ่งเรือเขาเพิ่งมาส่งเชฟบอกคุณแม่ค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงจริงค่ะ มีกุ้ง
ฮู้มีแครอทแล้วก็มีพริกหวานแล้วก็มีหัวหอมค่ะ
มีกุ้ง มีแครอท ในหัวหอมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขิงหรือข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นี่มีกุ้งมีแซลมอน
มีหอยเชลล์ค่ะ
มีปลา มีปลาหมึก มีหอยแมงภู่ มีแกะ มีเนื้อ มีไก่ มีหมูค่ะ
นี่คือขอไปวิ่งก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะคะ ขอไปวิ่ง ไปวิ่ง ไปวิ่ง <laughs> ขอไปวิ่งแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะหนึ่งเซตก็จะทานได้ประมาณ2-3คน
อ๋อนี่จานนี้จานใหญ่ไหม
ครับ จานใหญ่
อ๋อ เขาจะใส่จานใหญ่บิ๊กเบิ้มนี้เลย ทุกอย่างปนมา แต่ทีนี้บ้านเราไม่กินแกะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นให้ได้ใช่ไหมคะแต่บอกว่า
ครับเป็นอย่างอื่นได้
เป็นอะไรเป็นแพ้ครับ
ได้ ไม่ใช่ ไม่มีแพ้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้อะไรคะ
จิ้มครับ
อ๋อน้ำจิ้มต
ซอส
อ๋อน้ำจิ้มไม่เป็นอย่างนี้ฮะไม่เป็นฮะ
่างๆอันนี้น้ำจิ้มอะไรคะ เหมือนน้ำจิ้มฝรั่งเลย
herb butter
อ๋อ เป็น butter เพราะว่าเขาใส่ใบไทม์ลงไปด้วย
ครับ herb
กินกับอะไรครับแบบกินกับเนื้อไหนครับ
ส่วนมากเขาจะกินกับซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด
อ๋อเหรอ ไม่เคยเลยปกติ
เป็นเนยใส่กระเทียมเนี่ยครับ
ครับใส่กระเทียมก็ใส่พวก herb ของฝรั่งครับ
ใส่ อ๋อพวกสมุนไพร
พวกออริกาโน่
เป็นน้ำจิ้มบ้านเราใช่ไหม
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับซีฟู้ด
แล้วนี่เป็น
บ้านเรา
Pepper
อ๋อ
อ๋อสเต็กอะไรเงี้ย ครับ
เอาไว้สำหรับสเต็กแล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นพวกข้าวผัดกับสลัดเสิร์ฟมาด้วยใช่ไหมคะ
กับสลัดครับ
คุณแม่อยู่3 วันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยววันอาทิตย์เย็นๆก็กลับแล้ว วิวสวยไหมคะชอบกินกุ้งแม่ก็ชอบกินกุ้งค่ะน้องบอกน้องแตงกวาบอกชอบกินกุ้ง น้องพิมพ์ <laughs> น้องพิมพ์ไปวิ่งเล่น ชวนพี่เขาวิ่งจนพี่เขาเหนื่อยละพี่บอกว่านี่มาดูแลน้องพิมพ์เดี๋ยวเราเหนื่อยได้ขนาดไหน ตรงนี้หาดเฉวงค่ะก็จะมีหลายโรงแรมเนาะต่อกันของเราอยู่อมารี พระอาทิตย์ตกทิศโน้น แต่ว่าเราอยู่ที่นี้นี่เป็นทิศที่พระอาทิตย์จะขึ้นหน้าหาดนี้ เดี๋ยวดูซิว่าพรุ่งนี้จะสวยไหม วันนี้อากาศดีมาก สวัสดีค่ะทานเผื่อด้วยได้ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะทานกันเยอะๆเลย <laughs> อยากดูอะไรคะ อ๋อน้องพริมน้องพริมอยู่นี่ค่ะน้องพริม น้องพริมอยู่นี่น้องพริมมีเพื่อนใหม่แล้ว มีเพื่อนเล่นแล้วค่ะอยากกินปูไม่มีปูค่ะวันนี้ไม่มีปู อยู่น้องอยู่ไหนน้องอยู่สมุยค่ะเกาะสมุยเพิ่งมาถึงวันนี้เอง เขาจะวิ่งเล่นเขาวิ่งเล่นตลอดเวลา ค่ะน้องบอกว่ามีน้องนุกบอกว่าอยู่เกาะเหมือนกันเกาะไหนคะป้าป้าเหรอป้าป้าอยู่นี่ไงคะป้าป้าก็ยืนเดินถ่ายรูปไปมาอยู่ค่ะ ทำไมไม่ชอบกินแพะหมายถึงแกะค่ะหมายถึงแกะใช่ไหมคะ แกะ <laughs> ไม่กินแกะเพราะว่ามันมีกลิ่นสาบๆถึงแม้ อันไหนที่เขาบอกว่า อันเนี้ยไม่สาบเป็นเนื้อชั้นดีแกะอะไรเงี้ยแหลมอ่ะเราก็ไม่กินนะคะมันไม่รู้ทำไมมัน ไม่คุ้นมั้งคะอะไรไม่กินนะคะ อากาศดีมาก คือตอนแรกกลางวันก็จะร้อนเพราะว่าแดดแรงฟ้าใสกิ๊กกิ๊กนี่เดี๋ยวดูเห็นพระจันทร์ด้วยไหมคะฟ้าใสทีนี้เนี่ย กลางวันแดดเปรี้ยงแต่ลมพัดเย็นตอนนี้แดดลงหมดแล้วพอแดดลงปุ๊บลมเย็นสบายทันทีเลยค่ะ เด็กจิ๋วชื่อจริงว่าน้องพริมพริมาเด็กหญิงพริมาค่ะปิดเทอมแล้วค่ะปิดเทอมมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วน้องพิมปิดตั้งแต่วันที่4แล้วค่ะ อากาศดีมากเลยสมุยวันนี้ ทำไมไม่ชอบกระต่าย <laughs> แม่ไม่ชอบมันมีขน เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงไม่ชอบกระต่าย มีน้องๆเขียนมาว่าเอ๊ะทำไมแคมุนไม่กลัวงูแต่กลัวกระต่ายคือไม่ชอบเพราะว่าเมื่อก่อนชอบมันน่ารักดีจนวันหนึ่งไปที่ ฟาร์มกระต่ายบ้านเพื่อนเขาเลี้ยงกระต่ายขายหรืออย่างไรเนี่ยแหละค่ะจำไม่ได้แล้วตอนประมาณมัธยม แล้วมันออกลูกค่ะพอมันออกลูกมันก็กัดขนตัวเองอะไปทำปูให้ลูกมันนอนนุ่มๆแล้วมันก็แหว่งแหว่งแล้วมันน่ากลัว หลังจากนั้นเลยฝังใจกลัวกระต่ายและตัวอะไรที่มันเป็นขนๆ ประมาณนี้ค่ะ นี่คือที่มาคือมันเหมือนกับ มันเยอะมากอะเป็นร้อยตัวแล้วมันแบบมันเลยหลอนน่ะ หลังจากนั้นก็เลยกลัวค่ะไม่ผิดปกตินะคะเพราะเราจะสามารถกลัวอะไรแปลกๆแบบนี้ได้ <laughs> น้องพริมเรียนซัมเมอร์ไหมคะ เรียนนะคะ น้องพิมจะลงเรียนครึ่งหนึ่งคือโรงเรียนน้องพิมเขาแบ่งเขาให้ลงทีละอย่าแบบเป็นครึ่งได้ น้องพิมเรียนครึ่งหลังมาครึ่งแรกเนี่ยเรามีไปทริปเดี๋ยวสิ้นเดือนเราจะไปญี่ปุ่น ฉะนั้นเนี่ยน้องพิมก็เลยเดี๋ยวจะลงแค่ครึ่งเดียวค่ะ อยากเป็นน้องพริมจังเลย น้องพิมอ้วนนะคะ อยากเป็นน้องพิมเหรอคะ มาตรังบ้าง ตรังก็สวยนะ คุณแม่เคยไปหลายครั้ง แต่ตอนนั้นพิมยังไม่เกิดค่ะ มีคนบอกอยู่เกาะสมุยเหมือนกัน โอเค น้องพิมเล่นกับใคร ก็คือพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบเป็นคนเจ้าหน้าที่ของอามารีเกาะสมุยที่มาดูแลเราแน่ พี่เจี๊ยบทักทาย แล้วพี่เจี๊ยบก็เลยมาช่วยดูแลเล่นกับน้องพิมด้วย
เจ๊บอกว่าทำไมงานหนักขนาดนี้
พี่เจี๊ยบบอกว่า เอ๊ะทำไมมัน ต้องมาวิ่งด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่รู้มาก่อนว่างานหนักขนาดนี้
โอเค เอามาฟ้ามาฝากบ้าง ป้าหล่อมาก เขาประชดเหรอคะป้า น้องพิมเล่นกับพี่เจี๊ยบ นี่พักที่โรงแรมอามารีเกาะสมุยค่ะอามารี ไปเที่ยวบ่อยจังเลย ก็ใช่อะค่ะ บ้านเรารักการท่องเที่ยวนะคะ น้องพิมดื้อไหมคะ เฮ้ยมีคนบอกว่า ดื้อไหมน้องพิมดื้อไหมน้องพิมไม่ตอบ
เด็กจิ๋วดื้อไหมคะ
ดื้อไหมคะ ไม่ตอบไปว่าดื้อ
เด็กจิ๋วดื้อไหม
เดี๋ยวนะ แล้วก็มีคนบอกว่าเพื่อนเขากลัวไก่เห็นไหมนี่ไงพี่อิง108ไลฟ์กลัวผีเสื้อ แค่มุนแปลกน้อยกว่าใช่ไหมคะผีเสื้อออกจะสวยแม่ชอบจะตายพี่อิงกลัว
นี่เฮียโลกลัวไส้กรอก
โอ้ เฮโลก นี่แล้วก็ อ๋อนี่ไงเขาบอกมีน้องบอกว่าพี่เขาเหนื่อยแล้วนั่นน่ะสิแม่ก็ว่าแม่ก็บ่นอยู่สวัสดีค่ะทุกคน นี่คนที่บอกป้าหล่อต้องการอะไรคะต้องการอะไรคะ แกล้งป๊าป๊าหรือเปล่า อัพคลิปหรือยังยังค่ะป๊าป๊าถ่ายยังอยู่ในกล้องนี้อยู่เลยนะคะไฟล์ยังอยู่ในนี้ตอนนี้นะคะต้องกลับบ้านไปเอาไฟล์ออกใส่ในคอมพิวเตอร์และตัดต่อก่อนนะคะก็อีกเท่าไหร่คะป๊าป๊า
ปกติมาเที่ยวไม่ได้ตัดคืนนี้เลยนะคะกลับกรุงเทพก่อนค่ะค่อยตัด
กลับกรุงเทพก่อนเอาไฟล์ออกมาตัด
เป็นสัปดาห์ 1 ถึง
เป็นสัปดาห์
2 สัปดาห์
ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
ที่มีชอบมีเด็กงงว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแน่
ใช่บางทีเราไปอเมริกา
บางทีมันไม่ได้ real time
กลับมาเป็นเดือนแล้วเราเพิ่งลงแล้วเราลงใน Facebook ว่าเราอยู่เมืองไทยเขาก็งงว่าตกลง มาจากไหนอยู่ไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแคมูลคุณแม่ค่ะถูกแล้วค่ะ แคมูลคุณแม่ โอเค ตอนนี้เรามีคนที่รู้จักสวัสดีค่ะครูจิ๊บมีครูจิ๊บเข้ามาดูด้วย
สวัสดีค่ะคุณจิ๊บ
สวัสดีครูจิ๊บแล้วครูจิ๊บเข้ามาดูคลิปมาดูไลฟ์ของน้องพริมสวัสดีค่ะสวยๆแล้ว หันมองกล้องด้วยสิจ้าลูกสวัสดีค่ะ <laughs> นี่หนูเล่นอะไรคะเนี่ย
เล่นปลากระดาษที่ลุง
ปากระดาษให้ลงทราย
ปลากระดาษเนี้ย
คืออะไร
ใบไม้ฮะ
อ๋อใบไม้แห้ง
นี่เด็กจิ๋วเพื่อนๆถามว่าหนูดื้อไหมคะ
อ๋อ
หนูดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อค่ะ
เชื่อฟังใช่ไหมคะอ่ะ ยิ้มค่ะยิ้มหัวเราะ
ฮ่า
ร้องไห้ เศร้าตลกดีใจ
เพี้ยนไปแล้ว
เขาเป็นเด็กเชื่อฟังค่ะ
อ๋อ
เด็กเชื่อฟัง
โอเค อยากดูน้องพริมขึ้นเครื่องขึ้นมาแล้วค่ะขากลับเหรอขากลับไม่รู้ว่าจะถ่ายมันบางทีตอนขึ้นเครื่องจะถ่าย ไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างนี้แต่มีป๊าป๊าถ่ายคลิปบ้างมีคนถามว่า
ต้องดำน้ำ
ป๊าป๊าใช้กล้องอะไรอ่ะโฆษณากล้อง
อันนั้นลูกบอลหัว
ที่ป๊าป๊าใช้คือตัวนี้อ่ะ
Canon 5D
มีคนถามเยอะตอบเลย Canon 5D Mark
4
4 Mark 4 คือรุ่น 4 นั่นเองรุ่น 4 เลนส์ที่ใช้ติดกล้องประจำก็คือ
มี2ตัว 24-70
24-70
กับ 16-35
เข้าใจไหมคะน้องๆเป็นเลนส์แบบช่วงแตกต่างกันแล้วก็จะมีไมโครโฟนติดอันนี้ คือไมค์อันนี้ที่ใช้ ประจำนะคะ
ของ Rode ค่ะ
แล้วก็เราไม่ได้ใช้แอปในการตัดต่อเพราะว่าเราใช้กล้องแบบนี้แล้วเราก็ต้องเอาไฟล์ไปเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัดต่อด้วยโปรแกรมอะไรคะ
Adobe Premiere ครับ
Adobe Premiere Pro โอเค เด็กจิ๋วนอน2คืนค่ะมา3วัน2คืนมาวันศุกร์กับวันอาทิตย์ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะป้าป้าอ้วนหุ้ยเขาว่าป้าป้าอ้วนค่ะ
แล้วคนเมื่อกี้บอกรอครับ
แต่น่ารักแต่น่ารัก
นี่ใครว่าป๊าป๊าอ้วนคะ
ไม่ยอมนะคะ <laughs> ป้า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 อ้วนหรือผอมคะ ป้าป้าอ้วนหรือผอมคะ
ป๊า
อยากดูน้องพริมเอาใจถมตัวจังขอเป็นพรุ่งนี้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะทานข้าวแล้วไม่งั้นตัวจะเลอะเทอะหมด
เดี๋ยวจะกินข้าวค่ะ
น้องพริมเกรียนเหมือนป๊าป๊าใช่ไหมคะถูกต้องค่ะ <laughs> จะมาบอกว่าแม่สวยอะไรนี่แม่ไม่เชื่อนะคะแม่มีกระจกค่ะ <laughs> สามารถเห็นได้นะอย่างมานะคะ
เด็กเจียวไปล้างมือไปค่ะลูกมา
คืนละเท่าไหร่หรอ คืนละเท่าไหร่เราจะไปสัมภาษณ์พี่เจี๊ยบค่ะ
ถามพี่เจี๊ยบเลยค่ะ
ที่นี่คืนละเท่าไหร่คะพี่เจี๊ยบ
ที่นี่ก็ถ้าเกิดว่าจองในเว็บไซต์อะค่ะก็จะถูกกว่าก็ประมาณคืนละประมาณ3,500บวกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดในราคาเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับ
ช่วงเวลาใช
ช่วงเวลาแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าประเภทห้องอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้ามีโปรก็จะถูก
่ ใช่ ใช่ค่ะส่วนมากก็จะเป็นช่วงเดือน ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวติดตามเร็วๆนี้จะมีโปร
โอเค จะมีโปรเร็วๆนี้เราก็
เดี๋ยวให้
กดไลค์ Facebook ของอามารีไว้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ มีคนถามว่ากล้องเท่าไหร่เปลี่ยนเป็นเรื่องกล้องละ
ต้องแพงครับแสนกว่าบาท
กล้องแพงหลักแสนแสนเท่าไหร่123000คุณแม่จำได้ผ่อน 0% 10 เดือนค่ะ คุณแม่เป็นคนจ่ายคุณแม่จำได้ น้องพริมไปดู Disney on Ice ไหมคะ ต้องขอบอกว่าอดดูค่ะน้องพริมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าตัวเองไม่ได้ดูเพราะว่า เขามีตรงกับวันที่น้องพิมจะไปญี่ปุ่นพอดีคุณแม่จองตั๋วล่วงหน้านานนับปีเอาไว้แล้ว จองข้ามปีฉะนั้นมันมาชนกันพอดีเลยค่ะ
100 บวก 200 บวก 4บวก
อำเภอสว่างดินแดนอยู่ที่ สว่างแดนดินอ๋อพูดผิด
1บวก
สว่างแดนดินอยู่ที่จังหวัดอะไรคะคุณนกเล็กสวัสดีค่ะคุณนกเล็กสวัสดีคุณนกเล็กก่อน
1,000 ได้เท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ
<laughs> เวอร์ไหมเวอร์ไหมคะ
เด็กจิ๋วเห็นคลิปที่ ครูนกเล็กเต้นอะไรนะ
อะไร เรื่องอะไรคะ
T26 แล้วค่ะแต่เป็นเป็ดไก่อะไรก็ไม่รู้
ฮะหมายถึงอะไรคะ
T26 อะค่ะ
อุ้ยครูตุ้ยสวัสดีครูตุ้ยแล้วสวัสดีครูตุ้ยสวัสดีค่ะ
ใครคะ
ครูตุ้ยที่อยู่อนุบาล3แสงโสมไงลูก
คือใครคะ
ที่มีครูเดือนครูตุ้ยครูพึ่งไง
จำครูพึ่งกับครูเดือนได้แต่จำคือ
จำครูตุ้ยได้ไหม เดี๋ยวแม่เอารูปให้ดูน้องพิมพ์สมองเสื่อมไปแล้ว
ใครอะคะ
ครูตุ้ยคะเดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาน้องพริมไปหาที่แสงโสมหรือฟื้นความทรงจำเขาจำไม่ได้หลายคนมากเลยวันก่อนเขาไปเจอพวกน้องมิกกี้อะไรนี่ก็เธอก็ต้องระลึกกันนิดนึงน้องแพรว่าเป็นใครทำไมสมองเสื่อมอย่างนี้คะ แคมูลเพิ่งถึงเหรอคะมาถึงประมาณเที่ยงเที่ยง 10 โมง11 โมงค่ะ
11 โมง เดี๋ยวแค่มึงบอกก่อนค่ะครูตุ้ยคือใครคะ
<laughs> เขายังไม่ครูตุ้ยค่ะน้องพิมพ์ข้องใจเดี๋ยวจบจากไลฟ์เราจะเอารูปครูตุ้ยให้น้องพิมพ์ดูนะคะน้องพิมพ์จะได้จำได้ค่ะ อยากเห็นแคมูล อ่ะป๊าป๊าถ่าย
ไม่ครูไทย
อ่ะฝีมือถ่ายอ่ะพิมพ์จะเป็นคนถ่ายโอเค นี่เห็นไหมยังสวัสดีค่ะ
อ้วนไหมคะเด็กจะถามสิคะ
เอานิ้วไปบังกล้องทำไมล่ะคะ
อ้วนไหมคะ
ยังเห็นแคมูลอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะ เห็นไหมป๊าป๊า
เห็นค่ะ
โอเคอ่ะ
เริ่มไม่เห็นแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะดูเอานิ้วไปบังลูก
น้องพิมพ์ไม่ใช่เนี่ย
อะไรคะ
ไม่เห็นบ้าง
อ๋อน้องพิมพ์เขาจะมาอ่าน
เราอย่าบังกล้องสิ
อ่ะเออแม่ เดี๋ยวที่เห็นแวบๆที่น้องพิมพ์เอานิ้วมาบัง พูดอังกฤษหน่อยค่ะเด็กจิ๋ว น้องพิมพ์ speak English please น้องพิมพ์
I don't know what I have to say.
You don't know what to speak? Speak anything.
Where is the job?
Where is นาเจี๊ยบ
ร้องเพลงดีกว่าค่ะเด็กจิ๋วค่ะ
อะไรนะ
I'm your ค่ะ
ไม่เอา
ให้น้องพิมพ์ speak English นะคะว่า เนื้อสัตว์เหล่านี้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรสอนภาษาอังกฤษน้องทุกคนนะ
โอเค
กุ้งปลาหมึกแครอท
ดูซิพิมพ์
ไข่เจียว
No in English in English
I don't know
อ้าว
อ้าว
จบกันค่ะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ใกล้เวลาทานข้าวแล้ว
มานะตอนแรกจะเก็บร้านเหมือนกันลูกนะ
เราจะจบไลฟ์เพียงแค่นี้หรือว่าเราจะ
เยลโลเอ้ ย
นี่ดูอาหารกันสิคะดูที่เตาเลยค่ะ
นั่ง อ๋อไปดู อ๋อ นี่นี่นี่เขาปิ้งแล้วเขาปิ้งแล้วค่ะ
จีน่าเอ้ย ไม่ฟังจีเจี๊ยบ
บางทีคุณแม่ตาไม่ค่อยดีนะคะ จะอ่านไม่ค่อยทันค่ะ นี่ปิ้งแล้วค่ะ ก็จะมีกุ้ง
กุ้งภาษาอังกฤษว่าไงคะ
shrimp แต่ว่ากุ้งใหญ่นี้เรียกว่าอะไรคะ prawn หรือเปล่า Tiger prawn ค่ะ คือกุ้งเนี่ย shrimp เป็นกุ้งเล็กๆ ถ้ากุ้งใหญ่เขาจะเรียกว่า prawn P R A W N แล้วก็อันนี้ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก squid squid ถ้าเกิดเป็น octopus มันจะเป็นแบบหมึกยักษ์ค่ะ เห็นแล้วครับ แต่มันไม่ตายอะไรอ่านไม่ทันคืออะไร octopus เป็นหมึกยักษ์ค่ะ หมึกแบบนี้เรียก squid ใช่ไหมคะ
ครับ
ถามคุณเคสแล้ว
อิตาลีเรียกคาลามารี
calamari เวลาที่เรากินหมึกทอดของอาหารอิตาเลียนจะเรียก calamari ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค น้องพิมพ์อยู่โรงเรียนอะไร น้องพิมพ์อยู่โรงเรียนดรุณพัฒน์ค่ะ วันนี้น้องพิมพ์จะทานอะไรก็เนี่ยแหละค่ะ
ถ้าต่างชาติจะเป็นชาวอะไรครับ
น้องพิมพ์ก็จะทานกุ้งทานปลาหมึกได้ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีข้าวผงข้าวผัดมาให้ ค่ะ เรียกชื่อหน่อยแม่กวาง กุ๊กกิ๊กเลิฟ <laughs> ถูกไหม <laughs> ยังไม่ได้ทานค่ะ บ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง บ้านใหม่ตอนนี้ก็ ระหว่างคุยก็ดูกุ้งกับหมึกไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้พิมพ์เขาไปล้างขาล้างแขนอยู่นะคะ บ้านใหม่ก็ตอนนี้ทุบเรียบเป็นหน้าดินแล้วค่ะ ก็คือจะเห็นเป็น เรียบเป็นดินเลย ไม่มีโครงสร้างอะไรอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะสร้างใหม่ทั้งหมด แต่ว่าแบบเนี่ยยังออกแบบไม่เสร็จ เดี๋ยวป้าป้าทำอยู่นะคะ น้องพิมพ์อ้วนขึ้นจุงเลยเขากินเก่งมากเลย แต่เขาก็ activity เยอะนะวิ่งวิ่งวิ่งคุณนกเล็กหิวเลย กินด้วยกันไหมคะ นี่ คุณนกเล็ก เราจะพามาดูของสด เมื่อกี้ดูไปรอบนึงแล้วดูอีกรอบ <laughs> กุ้งเพิ่งขึ้นมาจากเรือ ตัวใหญ่นะ ดูเทียบกับนิ้วนี่ก็โอนะ ใหญ่อยู่
มันนิ้วใหญ่มากแล้วนะ
<coughs> จริงนะป๊าป๊า นี่ เนื้อไก่ หมู
แกะ
แกะอันนี้ใช่ไหมอันนี้แกะใช่ไหมคะ
แกะครับ
ขาแกะเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ อยู่ในห่อ
แต่ตอนเราไม่ทานนะครับ
จะไลฟ์ตอนกินไหม เดี๋ยว
จะเสียเวลาในการกินนะครับ
จะเสียเวลาในการกิน <laughs> เราจะไม่ไลฟ์ดีกว่านะคะ หรือเดี๋ยวจะกินไว้สุภาพนิดนึง พระอาทิตย์ตกแล้ว หาดเฉวงก็งามแต่ปกติไม่เคยมาค่ะไม่เคยมาที่เฉวง
ปลาตัวนี้โอเคเลยขาวนุ่มนะ
ทรายขาวนุ่ม แคมูน <laughs> แคมูนอายุเท่าไหร่เอาทายสิคะทาย แคมูนจบทริปไปต่อไหนคะเดี๋ยวจะบอกหมายกำหนดการคร่าวๆก็คือ อาทิตย์นี้เราอยู่สมุย กลับไปจันทร์ถึงศุกร์ทำงานเสาร์อาทิตย์หน้าคอยติดตามเราจะไปสนุกกันที่พัทยาและเสาร์อาทิตย์หน้านี้ ไปโรงแรมไหนก็รอติดตามแล้วเราก็จะมีเพื่อนช่องอื่นไปด้วยน้องพิมพ์ไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามนะครูตุ้ยตามล่าครูตุ้ยอ่านไม่ทันมันเด้งขึ้นไปแล้วอะค่ะว่า
ไม่เกียร์มากินได้แล้วลูก
มันเลื่อนลงมาได้ไหมคะอ๋อได้ครูตุ้ยตามล่าตุ๊กตาจอลลี่แบร์เหมือนน้องพิมพ์ด้วยได้ไหมคะครูตุ้ยได้ไหมได้ไหม <laughs> ตอนนี้น้องพิมพ์ยังกินไม่หมดเลยยังอยู่ในกระปุกอยู่เลยอากาศมาแล้วค่ะ
จิ๋วอยากกินน้ำอะไรคะ
เอามายั่วแบบนี้ทนไม่ไหวแล้วน่ากินมากคุณนกเล็กบอก
พี่เจ๊ถามอยากกินน้ำอะไรลูก เอาน้ำปั่นไหมหรือน้ำอะไรคะ
ให้คุณนกเล็กทำให้ทานเลย
เอาน้ำอะไรดีคะลูก
หนูอยู่เกาะสมุยตอนนี้พิมพ์อยู่เกาะสมุยค่ะพรุ่งนี้จะไลฟ์ไหมเดี๋ยวดูก่อนค่ะพรุ่งนี้น้องพิมพ์กะจะทำอะไรคะที่นี่
เล่นน้ำทั้งวันค่ะ
ฮะ เล่นน้ำทั้งวันเลยเหรอคะ
มีสระใหญ่สองสระค่ะ
จะเล่นทั้งสระน้ำและทะเลค่ะ
เล่นทะเลด้วยมีแคนูให้พายไหมเห็นแล้ว
มีค่ะ
เขานัดกับป๊าป๊าแล้วเขาจะพายไปเกาะนู้นเลย นู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นมันจะเป็นเหมือนสันทรายใช่ไหมป๊าป๊า
ค่ะ
แล้วก็มีเกาะเนี่ยเขาเมื่อกี้ไม่เห็นมีคนพายไปซึ่งพี่เจี๊ยบเขาบอกไปได้
ไปได้แต่กลับไม่ไหวนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวเราต้องแบบว่ามีอุปกรณ์แคมูลอายุ42ไม่ใช่ค่ะผิด43แล้วค่ะปีนี้ อ้าวคุณตุ้ยบอกไม่ได้ คุณตุ้ยไม่ได้จอลลี่แบร์ไปกินที่กับน้องพิมพ์ที่บ้านนะคะยังมีอยู่เลยค่ะมันเยอะมาก
มากินที่บ้านในเกี่ยวไหมคะ ต้องไปตามต่างจังหวัดค่ะ
ใช่ไหมที่สมุยนี้อาจจะมีไหมป๊าป๊า
อ๋อที่กรุงเทพอาจจะมีคนไปกว้านซื้อหมด
เหรอ
ต่างจังหวัด
น้องพิมพ์อยู่ป.1กำลังจะขึ้นป.2น่ารักอุยตายแล้วเยอะมากอ่านไม่ทันเลยค่ะ โตเป็นสาวแล้วตัวอ้วนด้วยค่ะคุณตุ้ย
เด็กจิ๋วกับน้ำเลยคะ สับปะรดปั่น
แคมูลมารับหนูหน่อยอยู่ไหนอะ
สับปะรดปั่นหนูไม่เห็นกินในกลางวันนะคะ
น้องพิมพ์ปิดเทอมแล้วค่ะปิดเทอมแล้วปิดเทอมแล้ว
ไปยืนปั่นไป
อ้าว
ครับ
ตอนนี้เครื่องป๊าป๊ามันเตือนว่าแพ็กเกจเน็ตของคุณได้หมดลงแล้วเพราะมัวแต่เอามาไลฟ์ งั้น bye bye ไปก่อนนะป๊าป๊าโอเคไหมคะ bye bye ป๊าป๊าทำอะไรคะสั่งน้ำ
เครื่องดื่มครับ
น้องพิมพ์ bye bye เพื่อนๆทุกคนก่อน
เอา มีมะม่วงปั่นไหมคะ
เอามะม่วงปั่นเหรอลูก
มะม่วง มีองุ่นปั่นไหมคะ
องุ่นปั่น ไม่มีนะลูก
เอามะม่วงปั่น
นี่น้องพิมพ์
องุ่นปั่นไม่มีแล้วเอาองุ่นปั่นนะ
bye bye แล้วขอบคุณที่เข้ามาติดตามและทักทาย
ขอบคุณค่ะ ขอเอาลูกตุย
เอาจะดูรูปคุณตุ้ยได้โอเค bye bye แล้วค่ะพี่พิมพ์ bye bye สวยๆ bye bye ไปกับวิวเกาะหาดเฉวงบนเกาะสมุยนะคะ
แคนเบอรี่ปั่นเยอะ
มีคุณยีมาดูด้วยสวัสดีค่ะคุณยีตอนนี้อยู่เกาะสมุยแล้วนะ bye bye ไปแล้วค่ะ bye bye ค่ะแบตหมดแบตหมด
ใส่หวานได้นะไม่ต้อง